สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังจากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ topic นะคะก่อนไปทานข้าวเที่ยงวันนี้นะคะ คือคุณกำลังเข้าไปเป็นครูสอนบทเรียนบทรัก บทความทรงจำในชีวิตใคร ใช่ค่ะ topic นี้ก็จะเป็น topic ที่แบบว่าดีๆ ที่แบบว่าทำให้เราได้รู้ว่ามีใครกำลังแบบว่ารู้สึกยังไงกับเรานะคะ ค่ะ มาฟังกันเลย ตัวเลขนะคะ วันเดือนปีเกิดนักษัตร เลขที่อยู่ในตัวเลขสิ่งสำคัญที่เราใช้นะคะ ที่เราอยู่ในชีวิตประจำวันเลขข้างหลังเบอร์มือถือบัตรประชาชนทะเบียนบ้านทะเบียนรถหรือว่าเลขตามบ้านเลขที่คอนโดที่อยู่ได้หมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ หากว่าคุณมีเลขในตัวเลขเหล่านี้นะคะ ใช่ มาเข้า topic กันเลย คุณนะคะ ตอนนี้คุณกำลังเป็นคุณครูสอนบทเรียนบทรักความทรงจำดีๆในชีวิตใครค่ะ ค่ะ คนคนนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่แบบว่ามุ่งมั่นขยัน แล้วก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆ แล้วก็แบบว่ามองโลกแบบเฉยๆ แบบวันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามองว่าแบบก็ไม่เห็นเป็นไรเลย แบบชีวิตทำไปก็แค่แบบกินอยู่นอนแล้วก็แบบว่าสืบพันธุ์อะไรเหล่านั้น เขาก็ไม่ได้มองว่าแบบการที่แบบความรักจริงๆ รักแท้ๆ รักใครคนหนึ่งโดยที่แบบไม่มีข้อแม้ไม่หวังสิ่งใดๆตอบแทนรักแบบอยากปกป้องหึงหวงห่วงรักแบบว่าหยุดคิดถึงไม่ได้รักแบบพร่ำเพ้อพรรณนารักแบบเหมือนเสมือนเจอนางในฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแบบไหนค่ะ แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้เจอคุณนะคะ คุณเป็นเหมือนคุณครูที่แบบว่าเขาเหมือนเป็นแบบว่าเด็กอนุบาลที่แบบว่าเพิ่งเข้าเรียนครั้งแรก แต่จริงๆแล้วเขาใช้ชีวิตมาแบบว่าโชกโชนแบบคุ้มมากค่ะ ค่ะ คนคนนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นบุคคลที่แบบว่าบ้างานบ้าพลังมีอีโก้สูงดูยิ่งใหญ่ในการปกครองการทำงานของสิ่งที่เขาทำหรือว่าหน้าที่การงานตำแหน่งการงานแบบค่อนข้างสูงหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นชาวต่างชาติเป็นคนไกลเป็นคนที่แบบว่าดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไปเป็นคนที่แบบว่าดูมีมาตรฐานในการคบคนค่ะ แต่แล้วเมื่อวันหนึ่งเขาได้มาเจอคุณนะคะ คุณคนสวย ความธรรมดาน่ารักของคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากปกป้อง อยากแบบโอบกอดหัวใจของคุณ อยากทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้ได้ดูแลคุณค่ะ เขามองว่าแบบคุณเป็นเหมือนเจ้าหญิงตัวน้อยๆของเขา ทั้งที่ตัวคุณเองมองแบบตัวคุณธรรมดามาก เดินดินกินข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขามองว่าแบบทำไมเขาถึงได้ คุณถึงเข้าถึงเขาแบบว่าลึกซึ้งแบบเข้าถึงห้วงหัวใจบางครั้งนะคะ เขาคิดว่าแบบมันจะเป็นไปได้หรอแบบ เราก็เป็นผู้ชายที่แบบว่ามีแบบมาตรฐานมีอีโก้มีทุกสิ่งอย่างในชีวิตแต่ว่าต้องยอมให้กับคนคนหนึ่งที่แบบ เออทำไมผมต้องคิดถึงคุณตลอดเวลาเป็นห่วงหวงคุณแล้วก็แบบเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ค่ะทุกครั้งนะคะที่คุณเงียบนิ่งใส่เขาเขาจะมองว่าแบบ <tsk> ทำไมอะคุณแบบทำไมทำให้เขาแบบหวั่นไหวได้ขนาดนี้ค่ะ คุณทำให้เขาแบบยอมที่จะแบบเออวางมาตรฐานสูงๆของเขาที่เขาตั้งสเปกไว้ว่าแบบเออผู้หญิงของผมต้องเป็นอย่างงั้นอย่างงี้ต้องสวยต้องเป๊ะต้องเก่งเรื่องงานต้องเป็นว่าที่แม่ของลูกภรรยาที่ดีอะไรเงี้ย แต่คุณทลายกำแพงตรงนั้นของเขาหมดเลยค่ะ เขามองว่าความรักจริงๆแล้วอะมันก็คือแค่แบบเราได้รักใครและเขารักเราคนสองคนจูงมือไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันปลายทางมันคืออนาคตแต่ปัจจุบันแล้วก็ระหว่างทางคืองดงามมาก การเดินทางนะคะของความรักมันไม่จำเป็นต้องแบบไปให้ถึงจุดสูงสุดเลยแต่ว่าระหว่างทางที่เก็บสะสมประสบการณ์ คุณทำให้เขาล้มลุกคลุกคลานตื่นเต้นแล้วก็แบบว่าพยายามจากที่แบบเขาไม่ต้องพยายามอะไรเลยแบบเออรักก็รักอะไม่รักก็ไม่เป็นไรผมก็จีบคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้นะแบบ มันไม่ได้อะยังไงก็ต้องมีเธออยู่ในชีวิตอะปล่อยเธอไปไม่ได้เลยอะไม่ว่าในรูปแบบไหนสถานะไหนแบบ จะเป็นคนรักหรือว่าแค่คนพิเศษหรือว่าคนที่อยู่ในชีวิตจริงก็คือต้องพยายามเขาคนนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่เคยพยายามอะไรทุ่มเทกับใครหมดใจเท่ากับตัวคุณเลยค่ะเขามองว่าคุณเป็น นางในฝันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตที่แบบว่าทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองจากที่แบบเออเขาแบบทำงานกินข้าวกลับบ้านนอนเขาก็หันมาดูแลตัวเองหันมาแบบออกกำลังกายอาหารการกินของเขาแบบทำให้แบบสุขภาพดีขึ้นแบบเพื่อวันหนึ่งที่แบบได้เจอคุณได้อยู่กับคุณคุณจะได้แบบปลื้มเขาประทับใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากที่เขาแบบ ไม่เคยฟังเพลงแบบซึ้งๆโรแมนติกป๊อปๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลายมาเป็นแบบผู้ชายโรแมนติกฟังเพลงส่งเพลงให้คุณแบบฟังไปอะไรที่มันตรงกับคุณกับเขาเขาก็ยิ้มได้ คุณทำให้เขารู้สึกว่าจากที่คุณน่ะมีอะไรไม่เทียบเขาแต่คุณดูสูงส่งเกินเอื้อมสำหรับเขาไปแล้วอะทำไมคู่แข่งในชีวิตเขามันถึงเยอะจังเลยทำไมแบบคนชอบคุณมันถึงเยอะอะไรมากมายขนาดนั้นทั้งที่คนอื่นก็สวยกว่าคุณแซ่บกว่าคุณเอ็กซ์กว่าคุณน่ารักกว่าคุณเยอะแต่เขาก็หยุดถามตัวเองไม่ได้ค่ะว่าเออเขาอะไม่สามารถที่จะเอาออกคุณออกจากความรู้สึกหรือว่าหยุดรักคุณได้เลย เขาเฝ้าถามตัวเองทุกค่ำทุกคืนว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งไม่มีคุณ คุณหายไปหรือว่าคุณเบื่อเขาแล้วไปคบใครเขาจะอยู่ยังไงค่ะ เขาลองแบบทบทวนกับตัวเองไปทำนู่นทำนี่แบบเงียบหายไปจากชีวิตคุณหลายๆวันบางคนนะคะ เงียบหายไปเป็นเดือนเลยค่ะ แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาแบบว่าซมซานกลับมา เพราะว่าเขาคิดถึงคุณ คุณเป็นเหมือนแสงสว่าง คำพูดของคุณเป็นเหมือน inspiration ให้เขารู้สึกว่าเขาอยากเดินทางต่อกับคนคนนี้ เขาอยากใช้ชีวิตระหว่างทาง เริ่มต้นแล้วก็ปลายทางคือมีคุณอยู่ ทุกๆสิ่งที่เขาไม่เคยชอบแบบเขาอยากจะไปบางคนนะคะที่แบบไม่ชอบรถติดที่ต้องขับรถไปทานข้าวร้านที่แบบว่ามันแบบฮอตๆหรือว่าวิวสวยๆอะไรเงี้ยแต่เขาอยากจะทำพอกับคุณเขาอยากจะทำเขาอยากจะเดินทางไปมันไปให้ถึงเขาอยากรู้ว่า พระอาทิตย์ขึ้นตอนตี 5มันจะโรแมนติกขนาดไหนนะพระอาทิตย์ตกตอน6โมงเย็นมันจะสวยงามงดงามขนาดไหน น้ำตกที่นั่นทะเลที่นี่จะเป็นยังไงค่ะ สิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่ามันสำคัญอะไรเลยที่จะต้องทำแต่เขาอยากทำกับคุณค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ชอบถ่ายรูปลง social หรือว่าไม่ชอบถ่ายรูปเก็บไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยเขามองว่าแบบตื่นมาก็เจอหน้าตัวเองในกระจกเบื่อแล้วอะไรเงี้ย แต่เขาแบบอยากถ่ายรูปกับคุณอยากมีความทรงจำที่ตรงนั้นกับคุณแบบทะเลตรงนั้นจังหวัดนี้ภูเขานั้นจังหวัดนี้อยากแบบมีรูปคู่คุณคุณเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยน passion ในหัวใจเขาจากผู้ชายแบบว่าที่เป็นเสาไฟฟ้าพระอิฐพระปูนเป็นแบบปลาโลมาปลาวาฬอะไรเงี้ยเขากลายเป็นปลาฉลามที่แบบว่าโอ้โฮมีชั้นเชิงมีลีลาแพรวพราวใครเห็นก็ต้องแบบว่าสะดุ้งอะไรเงี้ย คุณทำให้คนแบบ กลาย คนคนหนึ่งกลายเป็นคนที่แบบว่ามีฝันมีกำลังใจทั้งๆที่เขาก็มีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วเขาแค่นั่งอยู่เฉยๆอยู่บ้านเขาก็แบบทำงานเก็บเงินเขาอยากกินอะไรเขาก็แบบว่าออกไปกินอะไรเงี้ยคุณทำให้เขาแบบมองอาหารแพงๆหรูๆเป็นแบบว่าเป็นเรื่องที่แบบไม่จำเป็นแล้วแบบอะไรก็ได้เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบง่ายๆสบายๆอาหารแบบข้าวเหนียวไก่ปิ้งข้างทางคุณก็แบบว่าทำให้เขาอร่อยอิ่มไปมื้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ความลึกลับซับซ้อนสบายๆของคุณมาเป็นครูสอนใจสอนบทเรียนรักบทเรียนชีวิตให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วอะการที่ได้รักใครสักคนหนึ่งอะคือมันโคตรมีความสุขเลยมันโคตรอยากจะทุ่มเทอยากจะแบบประเคนนั่นนี่นู่นให้เธออะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ บทเรียนรักที่คุณสอนให้เขาคุณทำให้เขารู้สึกว่าทำไมเขาถึงได้แบบตื่นเต้นหวั่นไหวทุกครั้งเลยที่แบบได้ยินเสียงคุณได้เห็นหน้าคุณได้แบบเจอคุณได้สัมผัสผิวนุ่มๆของคุณแม้แต่แบบรอยยิ้มลักยิ้มของคุณแววตาของคุณมันถึงได้แบบดึงดูด ต้องมนต์แบบทำให้เขารู้สึกว่าขนลุกชูชันแบบ อะดรีนาลีนในร่างกายเขานะคะ มันฟุ้งพลุ่งพล่านแบบอยากทำทุกอย่างเพื่อให้มีคุณอยู่ในชีวิต อยากสักครั้งที่แบบว่าได้แนบชิดกับคุณ คุณทำให้เขาเปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยน inspiration เปลี่ยน passion เปลี่ยนอีโกที่อยู่ในหัวใจเขาออกหมด คุณพังทลายมันเข้าไปหมดเลย เพราะว่า คุณกลายเป็นครูที่แบบสอนบทเรียนบทรักในชีวิตของเขาว่า การที่จะรักใครสักคนน่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบ perfect อะไรสมบูรณ์แบบ แต่ว่าแบบความรักมัน deep อะค่ะ มันลึก มันอยู่ข้างในแบบ ถ้าเธอได้รักฉันน่ะ เธอจะรู้ว่าความรักมันก็คือแบบ มันไม่ใช่แค่ง่าย ๆ หรือว่าแค่แบบปลายนิ้ว แค่เธอแบบส่ง LINE มา ส่งช่อดอกไม้มา แล้วฉันจะยินดีปรีดากับเธอ มันไม่ใช่แบบนั้น คุณจะต้องแบบมีอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกว่าคุณไม่ธรรมดา คุณพิเศษกว่าใคร คุณแบบสามารถเปลี่ยนอะไรดีๆ เพื่อเธอได้บ้าง แบบอย่างเช่นแบบ เออ ถ้าคุณแบบ เขาเรียกว่าอะไร คุณดื่มหนัก อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะแบบไม่ดื่ม หรือว่าอาจจะแบบ โอ๊ย แทบจะแบบไม่ดื่มเลย เพื่อที่แบบว่าตื่นมาหน้าตาจะได้สดใส อะไรอย่างเงี้ย เธอเห็นหน้าคุณ เธอจะได้แบบ อยากเข้ามานัวเนีย มาเล่นหน้า มาหอม มาจุ๊บ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะ เธอทำให้คุณรู้สึกว่าแบบทุกอณูของร่างกายของคุณน่ะ มันมีค่าสำหรับเธอ มือของคุณแบบที่เธอจับมันจะต้องแบบไม่แข็งกระด้าง ไม่นุ่ม หรือว่า หนวดเหนิด อะไรอย่างเงี้ย แบบมันทำให้เธอแบบไม่พอใจ คือคุณจะกลายเป็นผู้ชายที่แบบว่ารักตัวเองโดยปริยาย เพราะว่าความรักที่คุณมีต่อเธออะค่ะ ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็คือตัวคุณเองนะ จะทำให้ ไปสอนบทเรียนบทรักให้กับคนคนหนึ่งที่แบบคลั่งรักคุณยอมเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างเพื่อคุณ บางคนนะคะ ยอมเปลี่ยน เปลี่ยนแบบงงเลย คุณงงเลยว่าแบบ เฮ้ย จากคนที่มาดนิ่งเงียบ อะไรอย่างเงี้ย นะ จะชวนคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ขนมจีนข้างทาง อะไรอย่างเงี้ย มันใช่เหรอ ใช่ค่ะ อะไรที่คุณชอบ อะไรที่แบบเขาแทบจะไม่ได้ทำเลยในชีวิตอะ เขาจะเปลี่ยนหมดเลยแบบ เพราะว่าเขารักคุณมาก ใช่ค่ะ คุณเป็นสตรีที่แบบว่าสามารถสอนบทเรียนบทรัก บท ทดสอบของผู้ชายคนหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากมี ปลายทาง การเดินทาง ปักหมุด เขาอยากพาคุณไปทำบุญ ไปเที่ยว ไปวัด ถ้าคุณแบบชอบอะไร เขาอยากที่จะแบบว่าหยิบยื่นตรงนั้นให้คุณ และถ้าคุณไม่ชอบอะไร เขาก็จะทำแล้วก็ไม่ให้มันเห็นอีกเลยค่ะ คนคนนี้นะคะ รักคุณแบบสุดซึ้งหมดหัวใจ รักแบบว่า ไม่มีข้อแม้เงื่อนไขใดๆเลย ต่อให้เขาจะเป็นระดับผู้บริหารผู้ใหญ่กว่าคุณมากๆ แต่ว่าพออยู่ด้วยคุณนะ อยู่ใกล้คุณ เขาจะเป็นเหมือนแบบ แมวน่ารักๆแบบให้คุณแบบนัวเนียคลอเคลียคุณจะไม่รู้สึกอึดอัดเลยที่ได้เจอเขาเพราะว่าเขาอะรักคุณจนแบบอยากเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างเขาไม่สามารถที่จะเสียคุณไปเพราะคุณเป็นคุณครูสอนบทเรียนบทรักให้เขาได้รู้สึกว่าการรักใครจริงๆอะมันคือแบบ <tsk> มันไม่ใช่แค่ความต้องการหรือว่าต้องการที่จะแบบว่าครอบครองแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อคนที่เรารักแล้วก็เพื่อให้เขารักเราเพราะเรารักตัวเองด้วยใช่ค่ะคุณสุภาพบุรุษนะคะทั้งหลายนะคะคือตอนเนี้ยรู้แล้วอะว่าไม่ใช่มีแค่ผู้หญิงหรือว่าแบบสาวๆวัยรุ่นที่มาฟังคลิป Random ใน YouTube Studio เขาจะบอกเลยว่ามีผู้ชายฟังกี่เปอร์เซ็นต์ผู้หญิงฟังกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้นะคะทั้งผู้ชายผู้หญิงฟังกันแบบสูสีกันเลยก็คือ45บวก55อะไรอย่างเงี้ย55ก็คือเป็นผู้หญิงนางฟ้า Random of Love นะคะอยากจะบอกคุณสุภาพบุรุษทุกคนที่มาฟังว่าปลื้มและประทับใจมากคือแบบไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายหรืออะไรนะคะอยากคอมเมนต์อะไรคือได้หมดเลยค่ะคือแบบยินดีตอบแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนส่วนคุณผู้หญิงสุภาพสตรีแสนน่ารักที่เป็นแฟนคลับ FC ที่แบบฟังจนจบคือทำไมถึงรู้ว่าฟังจนจบเพราะว่า1คลิปอะค่ะมันจะมีชั่วโมงขึ้นว่าแบบจำนวนคนฟังเท่านี้แล้วก็หารเป็นนาทีเท่าไรคือปลื้มมากปลื้มจนแบบว่าอยากจะพูดอะไรดีๆให้ทุกคนฟังในช่องนี้แล้วมีความสุขนะคะค่ะคลิปนี้ Random นี้นะคะเป็นคลิปที่แบบว่าทำให้ผู้ชายหัวใจฟูเพราะว่าคุณได้รู้แล้วว่าใครที่เข้ามาเป็นคุณครูสอนบทเรียนบทรักให้คุณและคุณไม่มีวันที่จะปล่อยมือจากเขาหรือถ้าได้ครอบครองหัวใจร่างกายเขาแล้วคุณไม่มีวันที่จะแบบว่าปล่อยให้ใครมาแย่งชิงไปเพราะว่าคุณรักและหวงแหนเธอคนนี้มากจริงๆค่ะค่ะบ๊ายบายนะคะวันนี้นะคะเดินทางไปไหนขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ Have a nice day จากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ